สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โนแมะแซมไซครบเนะนะคะ แน่ๆเนาะให้กลัวที่จังหวัดสุรินทร์ตำบล ตำบลตะกาดอำเภอสังขะนะคะ รอบนี้นะคะมาจะพาเข้ามาดูนะคะ เนี่ยนะคะ ยารีน่าปาร์คค่ะ ไปเลยค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ ไปชมข้างในกันได้ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ วันนี้นะคะก็จะเนี่ยมีซื้อตั๋วนะคะยี่สิบบาท ตั๋วก็จะออกมาลักษณะนี้นะคะ เนี่ย เนี่ยทางเข้าค่ะ
สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ โอ้โห ไม่ไม่น่าเชื่อนะคะว่า บ้านบ้านเรามันจะมีสไตล์ แล้วก็มี วิธีป้องกันนะคะโควิดอ่า ฉีดสเปรย์ เนี่ยนะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะโอ้โห ไม่น่าเชื่อนะคะว่า จังหวัดสุรินทร์ของเราจะมีที่น่าเที่ยวอะไรขนาดนี้นะคะ เนี่ยนะคะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่เลยนะคะเนี่ยที่ใหญ่ที่สุดเลยค่ะทุ่มงบประมาณหนึ่งร้อยล้านนะคะเนี่ย สร้างเพื่อที่จะให้ทุกคนได้มาชมนะคะ คนก็เริ่มรู้จักนะคะก็เริ่มจะเข้ามากัน ดูนะคะ ไปดูข้างใน ว่า เป็นยังไงนะคะมีอาหารมีอะไรกาแฟมีอะไร หรือเปล่า นี่ โอ้โหไดโนเสาร์ตัวใหญ่อยู่ข้างหน้าเลยนะคะ นี่ นี่ไดโนเสาร์ตัวใหญ่อยู่ข้างหน้านะคะวันนี้มากับลูกสาวนะคะ น้องอองตองนะคะ จะพาอองตองมาดูไดโนเสาร์นะคะ นี่
นี่วัว นี่บี นี่บี
ซุ้มทางเข้าค่ะ ร่มรื่นน่าอยู่มากเลยนะคะ น่ามาเที่ยวมาชมจริงนะคะมานั่งจิบกาแฟเย็นๆนะคะ ร่มรื่นจริงๆค่ะเย็นชื่นใจเลยนะคะ วันหยุดพักผ่อนสบายๆได้เลยนะคะเนี่ย โอ้โห ข้างในก็จะเป็นร้าน คาเฟ่นะคะ กาแฟนะคะ ไว้บริการนะคะ นี่นะ มีจุด จุดให้นั่งกินทั้งข้างในแล้วก็ข้างนอกนะคะ เนี่ย ก็มีน้ำตกน้ำพุ อืม สวยค่ะเนี่ย
จะเดินไปทางไหนอ่ะ
โอ้ สวยสวยสวย มันต้องชอบไหมคะ ชอบไหม เล่นน้ำไหม เล่นน้ำไหม ว้าสวยจังเลย ไป ไปดูกันต่อ นี่ค่ะรอบนี้ก็จะเป็นทุ่งนา มีวัวมีควาย เป็น จะเป็นโคกหนองนาอีกที่หนึ่งนะคะที่แบบจะทำเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่เลยนะคะ นี่ ทางเดินมาห้องน้ำเขานะคะ ไหนไดโนเสาร์อยู่ไหนลูก ไดโนเสาร์อยู่ไหนคะ
ดาวอืม
ไหน น้องหงา นี่ เราจะไปดูข้างในนะคะร้าน กาแฟคาเฟ่นะคะคาคาเฟ่กาแฟนะคะ นี่ค่ะ ทางในร้านนะคะ จะมีอยู่สองชั้นนะคะ เราขึ้นไปดูข้างบนปะ นี่นะคะข้างบนนะคะ ก็จะมองเห็นเป็นวิวทิวทัศน์สวยเลยนะคะ มองลงไปนะคะจะมองเห็นเป็นวิวนะคะ วิวข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นข้างในนะคะจะมีขนม นี่ เป็นกาแฟสดนะคะ เนี่ยแหละคะ ก็ได้มาแล้วนะคะ เป็นใบเตยนะคะ ใบเตยมะพร้าวอ่อนนะคะ เป็นเค้กใบเตยมะพร้าวอ่อนค่ะ จะมาสั่งกาแฟกันต่อนะคะ
รับเครื่องดื่มอะไรดีคะ
มีเออ เป็นกาแฟดำนะคะ กาแฟร้อนค่ะ เป็น
เป็นอ่า black coffee ร้อน
ได้ค่ะ แล้วก็มีนมสดปั่นไหมคะ
นมสดปั่นมีค่ะ
เอานมสดปั่นที่หนึ่งค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะมาชิมเค้กนะคะว่าหน้าตาเค้กนะคะ เละเทะหมดแล้วเรา เนี่ยนะคะ เป็นเป็น ใบเตยมะพร้าวนะคะนี่ อืมอืม อืมอืมอร่อยนะคะ เดี๋ยวกาแฟเดี๋ยวรอก่อนนะคะ รอคิวนะคะ เพราะว่าคิวเยอะนะคะ ตอนนี้ อีกสักคำนะคะ อืม อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ เป็นนมสด อืม ถ้าใครไม่ชอบหวานก็กำลังพอดีนะคะ ถ้าใครที่ชอบหวานหวานก็เติมหวาน เนี่ยนะคะ โซนของเด็กๆนะคะ ก็มีนะคะ มีไดโนเสาร์มีหุ่นยนต์นะคะ อันนี้สำหรับเด็กๆนะคะ โซนของเด็กๆ ไดโนเสาร์ขยับหัวได้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ มีเสียงด้วยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวนนี้นะคะจะชื่อ ยารีนาปาร์คนะคะพิมพ์เข้าไปใน search ดูใน Google ก็ได้นะคะยารีนาปาร์คนะคะ ตำบลสะกาดนะคะ อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพื่อเป็นกำลังใจนะคะในคลิปหน้านะคะค่ะขอบคุณค่ะกดไลค์กดแชร์ให้เยอะๆนะคะ แล้วเจอกัน อี พี ต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ